ด้วยด้ามองกับคงมองไปจะจู่อ่ะ ในคนในคงมให้เลย
สวัสดีนะคะสวัสดีกับเราช่องน้องสุพจน์นะคะ วันนี้มาทำบุญนะคะครบรอบวันตายสองปีของอ่า
มีปลามีปน มีแกงหน่อไม้
อ่า
มีกาแฟด้วยไง
ควานของหนุ่มสุรินทร์นะคะ
ป้าซื้อกาแฟมา
นายเชษฐ์ค่ะ ซึ่งเป็นน้องชายคนละ อ่าเป็นญาติกันค่ะ เป็นน้องชายนะคะ น้องชายอ่าลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ นี่ก็แม่นะคะ
นางงุนแม่งั้นนะ
พอดีก็ได้รวมญาติทำทีเดียวเลยนะคะ วันนี้นะคะ นี่เป็นเป็นแม่ค่ะ เป็นแม่ของแม่ควานน้องสุพจน์นะคะ อยู่ใกล้กันกับอ่า หลานหลานชายเนาะ
ก็หับหนึ่งมุนเลย
ฮะหลานชายค่ะเนาะ
เออร้าน
หลานชายของของคุณแม่ค่ะนี่อ่า เป็นอ่าเป็นเจ้าของของหนุ่มสุรินทร์นะคะพลายเชษฐ์
นี่อันนี้อ่ะค่ะวันนี้วันครบรอบของพ่อเชษ
ค่ะ
เก้าสิงหาครบรอบสองปี
นี่นะคะอันเป็นควานของ
ยังไง
หนุ่มสุรินทร์นะคะชื่อเออนายสุรเชษฐ์สารงามค่ะควานเชษฐ์นะคะ
อย่างนี้เออ ระวังนิ้ววางด้วยแล้วก็กด กดทำไมอ่ะ
อยู่ใกล้กับ
เออต้องกดอ่ะ
ยายของเรานะคะ
อ่านะจุดธูปจุดเทียนบอกพ่อเชษก่อน
ยายวันค่ะเป็นแม่ควาน เป็นแม่ของแม่ควานน้องสุพจน์นะคะ
ว่าวันนี้ลูกหลานจะมาทำบุญให้พ่อเชษ วันนี้วันที่เก้าสิงหาครบรอบสองปีของพ่อเชษที่จากไป
บรรยากาศนะคะ ญาติของเรานะคะ
แต่ ญาติญาติของเราก็มากัน
วันนี้มามา
ทุกคน
มาทำบุญให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปด้วยนะคะ พร้อมๆกันเลย
เตพ่อเชษมารับ เอาด้วยพ่ออย่าไปไหนเด้ออันนี้คนเด้อเนี่ยหายบุญ
เดี๋ยวก็จะมีพิธีทางเอ่อทางสงฆ์นะคะ พิธีทางสงฆ์ก็จะเริ่มค่ะ เรา
ให้
เราช้างมาก่อนนะคะ อันนี้คุณยายค่ะ คุณยายพุทธค่ะ มาทำบุญให้ลูกชายนะคะ ครบรอบเอาวันตายครบสองปีใช่ไหม
บัวมายาคุกันเอาดิ้งครบโลกเออมานะ
สองปีเนาะ
ใช่สองปี
ค่ะครบรอบสองปีของอ่าน้องชายนะคะ ชื่อเชษฐ์นะคะเออเป็นญาติกันนะคะ
เทศ
ของของพลายหนุ่มสุรินทร์ของเราค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอรอช้างมานะคะรอหนุ่มสุรินทร์มามาถึงเราก็จะทำพิธีทางสงฆ์ต่อไปนะคะ
อ้าวงุน
เอรูปนุจ้ะ
แน่แน่ช้างมาถึงนี่แล้วขึ้นมาถ่ายที่นี่แล้ว
เออจ้วงแน่จ้วงแน่
โอ้ไงเนี่ยเก้า วันที่เก้าครบรอบสองปีของพ่อเชษจากไป หมอบุญทบบากมอได้เนี่ยเป็นชายไอ้จอนจาก
อ๋อตอนนี้ช้างก็ได้มาถึงแล้วนะคะ มาถึงวัดแล้วนะคะอาหนุ่มสุรินทร์กับพลายเป๊ปซี่นะคะ ตามด้วยน้องอ่าซีโดสุพจน์นะคะ มามาร่วมพิธีนะคะทำบุญให้กับน้าเชษฐ์ค่ะ เออน้องเชษฐ์ค่ะ เป็นน้องชายค่ะ คนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ เป็นญาติของเราค่ะ พ่อกับแม่เป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ
เตรียมของมาให้ฝั่งนี้เนาะ
แน่แน่แน่
อืมมาถึงแล้วนะคะก็จะให้นะคะซี่หนุ่มนะคะเพราะว่าทำความชื่อทีนี้ก็จะนี้นะคะ
ถ่าย มาจะไหว้
ก็
ตาปิดดก
เป็นครั้งแรกเลยที่
สนิทเลยบุญในเช้า
หลังจากที่พี่หนุ่มนะคะ ทำพ่อเชษแล้วก็ได้มากราบไหว้ขอขมาด้วยตัวเองนะคะ
ที่หักบายว่ะ
พี่หนุ่มอาจจะอยากทำแบบนี้นะคะแต่ว่ามาไม่ได้นะคะ
หนุ่มสุรินทร์เป็นช้างที่
วันนี้
เชษรักมากนะคะก็เลยเออต้องมากราบมาไหว้นะคะ
คุณโปเกตก็เลยพามานะคะคุณสุรินทร์พามานะคะ
มาขอขมามา
ก็มาด้วยนะคะ
สักการะศพของนาเชษนะคะ กำลังเดินทางมานะคะ อ๋อชุดก็สวยนะคะ วันนี้มาชุดสวยเลยค่ะ
หวานนะเกี่ยมจะเจาะเอออยู่แม่ดู
แม่แม่อันนี้ไอ้ไอ้รูปเราจ้วงแน่เนื้อแม่แม่แกไอ้รูปแม่วันจุเนื้อ
ค้อนมาทุบมองนี้ให้แน่นี่ เขาปิดไว้มันจะออกหาอยู่หากินในตีนี่เขาปิดไว้
เราก็มาแบบ มีแต่เพาะญาติญาตินะคะญาติญาติของเราค่ะ
จ้างก็เอาปูนโบกไว้พร้อมเลย เอาค้อนมาทุบออกให้แน่
อาเชษก็อยู่ใกล้ๆกับแม่นะคะ แม่ของแม่ควานน้องสุพจน์นะคะ อยู่ใกล้กันเป็นเป็นยายกับหลาน <laughs> ยายกับหลานนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลย
น่าลูก
เขาก็ทำบุญพร้อมกันเลยค่ะ เป็นแม่ของแม่ควาน ระวังลุ่มครูนะตุ๊บคือ
สวยจัง
กันผีไม่ไม้
อันนี้ของลูกของแม่เชษ
เออหลักอยู่เด้อยีเชดนี่จ้า
จะขอครั้งเด้อครูลูก
ให้ก็ได้ดมแค่แค่
เคาะยัง
ละเอ
ตาลุนนะคะตาลุนของเรานะคะคุณปู่ทองใบ
อันนี้เขาองุ่นเด้อเขาอาญาเด้อในเชฟ
อ๋อตอนนี้ช้างก็เดินทางมาถึงวัดแล้วนะคะ เดินทางมาถึงวัดแล้วค่ะ มีพรายอ่า หนุ่มสุรินทร์ พรายเป๊ปซี่แล้วก็สีดอกสุพจน์ของเรานะคะวันนี้เป็นวันรวมญาติค่ะการทำบุญให้กับนเชษนะคะน้องเชษนะคะเป็นน้องชายคนละพ่อละแม่นะคะเป็นญาติกันค่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ โอ้หล่อมากเลยวันนี้ค่ะอันนี้คือพลายเป๊ปซี่หนุ่มสุรินทร์ของเรานะคะ สวยๆค่ะชุดสวยชุดของแม่ควานตัดเองนะคะพลายสีโดสุพจน์ของเราก็เดินมาตามหลังนะคะ
จริงๆนะคะ แล้วก็มีดีใจด้วยที่ได้มาเจอคุณพ่อนะคะนี่
ว่าให้ให้เราเด้อ
เขาไปนะคะ
ในจุบันแน่นะ
ก็ ได้
อันนี้เป็นชุดของแม่ควานตัดนะคะสวยงามสง่ามากค่ะ
นี่นะคะไหว้คุณพ่อนะคะเอาดอกไม้ให้คุณพ่อนะคะ
ทำการสักการะนะคะสักการะ
ให้พี่แท็กซี่นะคะ
ที่เก็บกระดูกของอ่า นายเชษนะคะ
ใครที่ยังของเชื่อนะคะไหว้คุณพ่อเชษนะคะ แล้วก็เราจะมอบเงินนะคะ มอบ ปัจจัยนะคะ
นี่แล้วก็รอพระเจ้า อืออาจารย์ก็ช่วยอยู่ไหน
กอบโยนอยู่อันไหนนึกมือกันไง
อู้
ได้
อาจารย์ส้ม
ทำไปแล้วนะคะ ก็คือ
อาจารย์ส้มย่วง
พี่หนุ่มไม่ได้ตั้งใจนะคะ
อันนี้เป็นนมสุรินทร์นะคะ กับพายเป๊ปซี่กับปูทองใบของเรานะคะ
เบื่อเจ๊กแล้วมัดลังแล้วว่าอาจะกาแฟเรื่องนี้เฉย
นี่นะคะ
เด้อเปียกปลากระป๋องแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บกระดูกของพ่อเชษนะคะเป็นสีฟ้านะคะ ก็เดี๋ยวหนูก็
จิโดสุพจน์ของเราไม่ได้ใช้ชุดนะคะวันนี้รีบค่ะเพิ่งมาจากตัดหญ้านะคะ
ไปอยู่แล้วบุญก่อนช่วยยักที่มาเออว่าบุญต้นแล้ว
ชุดชุดจากแม่ควานนะคะ ทั้งปลองงาทั้งชุดนะคะ จากแม่ควานนะคะจัดให้นะคะ อ่าชุดของแม่ควานตัดทั้งนั้นแหละค่ะนี่สวยงาม วันนี้เอานำอาพลาย เป๊ปซี่กับหนุ่มสุรินทร์นะคะ มาสักการะอ่า ที่เก็บกระดูกของนายสุรเชษฐ์นะคะ
ที่น่ะตัวมลากกูหัน
โอ้แซมละดิ ปั้นละนะคี
อภิกลาเออ
อ่าบรรยากาศญาติๆของเรานะคะ มาร่วมในงานทำบุญให้กับ อ่า เชษสุรเชษฐ์นะคะครบสองปีในการจากไปของเขานะคะ เยอะๆจีวัดไอ้รูปจุดเที่ยง ทีมงานค่ะทีมงานที่มาสักการะนะคะสักการะ
วันนี้ฮะวันที่อ่ะ
ขอขมา กับนายเชษฐ์นะคะมาทำบุญให้กับนายเชษฐ์วันนี้
ยี่แน่เออวันที่ แต่ก่อนอาเจียงก็ต้องเอกูแล้ว เรียนจบปริญญาก็จุกาเจียมเรียนเฮ้ย
เจ๊หาเจียงเป็นพิธีทางสงฆ์นะคะ อันนี้พ่อพ่อลุนของเรานะคะ ปู่ลุนของเราโอ้ใส่เยอะๆนะคะพ่อลุนใส่
ก็เยอะแล้วหมดเลยเนี่ย
<laughs> พุทธจำปาทอง แม่วันจำปาทอง อันนี้ก็จะถึงพิธีทางสงฆ์แล้วนะคะ อืม
เขียนถึงดอกจ้องนะ เขียนดอกจ้อง ถวายมอนพระเขียนมาหนึ่งสองสาม
<laughs>
ถ้างั้น ถ้างั้นหกนี่คืออาจารย์เด้อเจ็ดนี่คือกองกลาง
อันนี้ฝ่ายบัญชีนะคะ
ยังไม่ลงตัว
ฝ่ายบัญชีนะคะ
เว้ยอะไรวะไม่รู้ตัวมั่งเลย อาจารย์สามสี่สาม
บัญ
กองกลาง อาจารย์เราเคลือบของฟัง ฮะ ฮะ จ้างอาจารย์เราเคลือบรู้ วันนี้เราถวายโต๊ะ เก่งเรามาถวาย
นาง นาง ถ่ายรูปอันเพิ่นไหม แต่เป็นถ่ายกันกล้องอันเสียช่วงแน่
หืม
หน้าพวกหน้า
ไม่อ้วนนะพวกมอเดียวนะคะประสอง ไม่อ้วนนะพวกมอเดียวนะ
โทรศัพท์ไปกับมือค่าย
อามอนะมังเวอร์มอประสอง
นั่งนั่ง ได้ก็ได้ไปพวดนะ
ถ่ายรูปเก็บรูปเยอะแล้ว